มื้อนี้ สองเท่าสิหาเว้านิทาน มาเบิ่งอรรถสัมผัสป่าเขาให้พี่น้องได้เบิ่งธรรมชาติมื้อนี้ นำผมมาเลย อุปกรณ์การทำงานกับมีสาผืนหนึ่งมีขากล้องอันหนึ่งเท่านั้นนะครับ มวนว่า ตั้งประหยัดเน้นบ่มีสิซื้อ อันพี่น้องอยากให้มีอุปกรณ์หลายๆเออ คือคือผู้อื่นคือช่องอื่นเขา ก็เขามาเบิ่งหลายๆเด้ออย่ากดข้ามโฆษณา
ข้ามโฆษณา โอ้เขางามครับพี่น้องครับเขางาม อันนี้คืออำเภอสะ ไคร
นี่สาผมมีเจ้าของ
อ่าแต่ว่าบัดที่นี่ โอ้เสียงนกเขา นกเขาคู่ภาคคู่ก็ยังขัน กาบ่วอนภาคค้อนก็ยังห้อง อ้ายภาคน้องคำเดียวบ่เอิ่นสั่งน้อ คันบ่เอิ่นสั่งไก่ หน่าสิเอิ่นดอกสั่งไก่แน่นอน
นางเอง
นางเลย ผู้ใดว่าเขาขี้ไล่ครับ <laughs> เขา
เป็นว่าให้เลี้ยวคันที่สอง
เลี้ยวคันที่สอง
คันที่หนึ่งนี่หันคันที่สองนี่
คันที่สองก็สิเลี้ยวพุ่นตัวพุ่นไหมผู้สาไหม เขาจะไปสาบ่ไหม
แต่จังหวะก็สิเลี้ยวนี่อาจจะมีทางเขาไปหัน
เออ ลองมึง เอา
หันไปพุ่นก็สิ
เมื่อสิไปหอดป่ามัน
บ่มี
ตามมาครับพี่น้อง นี่คือ
กบกระไหลปลากระไหล
เบื้องหลัง ในการ ถ่ายสองเถาโวนิทานครับ เป็น คอนเทนต์ใหม่
พักกันไง
คอน
พักกันแง่แค่
คอนเทนต์ใหม่เห็นบ่
แม่น
อันนี้อุ้ย
คอนเทนต์ใหม่แต่ว่าเป็นคอนเทนต์เก่า แต่ว่าเป็นคอนเทนต์ใหม่
ห่วย สับสนแท้
คอนเทนต์เก่ากับเว้านิทานคือกันแต่ว่ากินข้าว
กินเขาวนิทาน แต่ว่าบัดที่นี่สิว่ากินเขา มันเคิกเบ้า
กินเหล้าเว้านิทาน
<laughs> มันเคิกเบ้า โอ้เขาแม่งามสิเนาะ
โอ้สิเว้านิทานจบหมูกินหมดอ่ะ
เออ
ก็เลยเศร้า
อืม
โอ้ยหยาแม่มัน พอมาตัดไอ้นี่
อืม นี่เฮ็ดหลุมไว้
มองเที่ยวก้อยมายามใส่ตัวนี้
เออนี่นี่เฮ็ดหลุมไว้พี่น้องครับ นั่นเขากะขุดไว้นี่ให้ปลาบืนตก ปลามันสิลงเด้ มันสิไว้หาน้องน้ำ
เวหากะน้องน้ำ เลิกพักว่าท่านเถาพอแล้วว่า
มองบัวตูมมาบานตัวนี่
อืม บอกอยากกินลงเอาโหลดว่าซั่น
บ่แพงครับพี่น้อง เท่าพอเพิ่นบอกว่าบ่แพง
เลิกแค่สิบห้าเมตร
เออเออ สิบห้าเมตรกับบ่เลือกวันไหน
แม่น
ตั้งแต่จี
ลงเอาโหลด ปลานี้ตัวตัวใหญ่
แต่จีเคยว่ายน้ำข้ามโขงไปหาสาวเล่าไหวเนาะ
ว่า บ่ได้ย่านได้
เขาเจ้าว่า คันฮักลูกสาวพออีหลีฮักลูกสาวพอแท้ ก็ให้ตัวนี่ ลอยข้ามแม่น้ำของมาโลดพะนะว่า สิให้ลูกสาวใส่กางเกงขาสั้นนั่งตีน้ำอยู่ฟังกำพุ่นพะนะทางพี่ มันฟังกำพุ่นฟังลาวทางพี่พะนะ ความหักมันเฮ็ดได้ทุกอย่างแล้ว
วันนี้เขาก็ได้เวลาปูสาดลงแล้ว
อืม
กางงะขาออก
งะขาออกงะงะขาออก
ตีออก
ตีมีจากตี
นี่ก็มีหลายตี อันนี้ตีพญา
<laughs> ตีไป
ตีใหญ่
ตีไงพี่น้อง ตีไงโอ้ยบรรยากาศดีหลายครับ ว่าว่าสุดเอาไปมากกันเลยร้อยขามแม่น้ำของไปหาผู้สาวเด้ งุดใจเดียวเท่านั้นแล้วล่ะ
หอดมับ
หอดมับวะมึงจะรอว่าวะ
อืม
สุเหมือนว่าใจคือเก่าแล้วมันเถามันแก่แล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยเป็นตามานั่งเล่น ขันเขียนเพียงก็ใส่บรรยากาศนี่แหละมาเขียน มันสิดี อันนี้ก็มองว่าตูมบานวะนี่
แม่น
ลงเรือน้อยลอยวน ในสายชนห้วยละหาน มองนี่แหละพี่น้องครับคลิปนี้ก็เสียไว้สักนี้ครับ พ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกันอันนี้คือถ่ายเบื้องหน้าเบื้องหลังในการทำงานปัจจุบันก็เสียเอาโทรศัพท์ครับมาตั้งไว้นะครับโทรศัพท์ อ่าจะเป็นการบันทึก เรื่องแรกอยู่ที่ช่องสายัณห์วันรุ่งครับ เรื่องที่สองหรือว่าตอนที่สองอาจจะไปที่ ช่องคมเคียวไขศรีพี่น้อง เอาโทรศัพท์มาบ่ล่ะคืออยากอายออกมาชู
เอามาแล้ว
เอามาแล้วครับพี่น้อง ก็สิตั้งไว้หันไล่ หาจอมอนิเตอร์ที่มันชัดๆสายตาเพราะว่าบ่ได้ถือแว่นตามาจากคน
แม่นแล้ว
อืม สิตั้งไว้ มีโทรศัพท์ไรเครื่องแท้คือว่าถูก
ก็ทุกอยู่ทุกย้อนโทรศัพท์ซุมนี่ล่ะ
<laughs> แต่ละเครื่องราคาหลาย ไปเปลี่ยนหน้าจอเท่าไรก็เจ็ดพันฟาดเข้าป่าซะ
เจ็ดพันนี่
เออ <laughs> ฟาดเข้าป่า โอ้ นกคือสิมานอนเนาะยามค่ำขึ้นไหม
แม่นแล้ว
คุณ ไปแล้วพี่น้อง สวัสดีครับ